เหงือก แกงน้องเงือกแกงน้องเงือก เออ
อุ้ยหัวน้องชนน่ะ
เงียบ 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 เงียบ
ไปตักไป ไป
แม่ติ๊กทำธุระอยู่ค่ะ ไปไม่ได้ ไปยังไม่ได้ รอ หัวน้องชนพี่กดบอกว่าระวัง ทำน้องแรง เจ็บเลย เจ็บเลย อย่าจับน้องไว้อย่างนั้นน้องเจ็บ น้องจะเจ็บขา เลย